มรู้จนียชถ้าพี่จุกขับรถแข่งกันไม่มีใครไหวกับพี่จุกแน่นอนพี่จุกเข้าเส้นชัยก่อนใครแน่เพราะไหน้าไปก่อนรอไอเออเวาขับรถเนี่ยนไค่อยีาไม่คยม้ขก่อนเลยาขับรถยมันม่ค่อยมีปากไม่ค่อยมีตาเลยเดี๋ยวต้องขับกระือแม่กอเละไเวาับน่ยมนไม่คอยมาไม่ยมันเลเดวลาม้งักชม่นเะไรนี่ยมันไม่รู้ไงอีรู้อกรแม่รู้นเลยบรน่มันยิงกระบาล ฮัลโหลครับพี่ชนไหมนี่พี่ชนผมไหมนี่หนู no, ยังไม่ได้ชนเลยพี่ชนหนูก่อนนะเมื่อกี้ชั่โมงขอาแล้วครับผมห no, นูขับมาดีๆอยู่นะเมื่อกี้พี่ชนผมแล้วผมก็เลยมาตามชนพี่ครับอา้าวหนูไปชนพี่ตอนไหนเมื่อกี้ครับณนะเวลาประมาณเที่ยงกาลงมาคุยกันหน่อยไหมว่ามาตรวจสอบความเสียหายกันดีกว่าคุยกันหน่อยครับประกันไม่มาเดี๋ยวผมเคลียร์เอง หนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งคือกระโปรงผมกระโปรงผมหลุดนะกระโปรงรถผมหลุดอ้าวกระโปรงหนูก็หลุดไหนครับไหนครับกระโปรงไหนหลุดล่ะครับขอดูหน่อยมีน่ไหนอะไรครับอ้าวอ้าวอนาจารนะครับผมฟ้องนะอ้าวแล้วมึงเห็นได้ไงเขาก้มอ่ะก็เห็นเิครับก็มันก้มต่อหน้าผมเนี่ยมึงแพนเหรอนี่มึงแพไอะมึงแพนเหรอไอ้สัตว์ผมไม่ได้แพนนะแต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจดูนะเมื่อกี้แพนเเหหรออไ้้ีย หนูก็เกลียของหนูไม่ดีอ่าแอบดูมันแอบดูวงเกงชั้นในอ่ะครับผมไม่โอเคผมไม่ได้แอบดูครับแต่ว่าคุณแอบให้ผมดูอ่ะก็จริงไหมคุณแอบให้ผมดูได้ไม่ได้มึงดูเขาแอบนะเขาข้างหลังอะไรครับก็ผมเห็นนะก็ผมสายตาผมโค้งอ่ะสายตาผมโค้งอ่ะหนูเช็คยางรถหนูค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจที่เฟซช่วงาร์พเมนต์หนูนะครับเออผมก็ไม่ได้ตั้งใจดูครับมันแค่เห็นเฉยๆครับแต่ไม่ตั้งใจดูครับขอโทษเครับขอโทษทีครับไม่ตั้งใจดูจริงๆครับแต่ว่ามัน มันเป็นองศาได้พอดีครับค,บคบอือว่ามือมันชินนบผมครับผมมันชินนะจอ้อง <c oughs> มีแต่ความคิดแบบน,นั้นนะครับแล้วเอาไงครับ,บกับรถผมเนี่ยคุณจนรถผมกระโปรงนลุดเนี่ยเอางั้นเต็มๆได้ไหมล่ะคะพอดีว่าเราก็รถก็พงกังทั้งคู่ไม่พังนครับแล้วคุณไม่พังแล้วผมพังนะอ่าไหนพี่พี่ชีดิตรหดพี่พังช่วงช่วงล่างครับเป็นช่วงล่างครับที่พังครับเป็นทางเป็นทางช่วงโชว์ครับ เป็นช่วงโชว์ครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกโชว์ผมมันสูนตรงครับแล้วพอผมโดนคุณชนปั๊บแล้วสูนผมไม่ตรงแล้วโชว์ผมอะก็ไม่พังนะคะดูจากครับผมดูก็ไม่ไม่พังนะคะทางที่ยางปกตินะดูดีๆครับดูดีๆก่อนบุดไปกว่านั้นดูหน่อยมันช่วงล่างที่คุณรู้จักรถเฟนหรือเปล่าเนี่ยเบนมันต้องดูดีๆนะครับมันช่วงล่างหนักกว่านั้นนะเออ นะคะพี่โอ้โหต้มตุ่นป้ามีต้มตุ่นป้าค่ะพี่ต้มตุ่นครับแต่ว่าแต่ว่าโชว์ร่านั้นมันจริงๆฮัลโหลครับเดี๋ยวเพื่อนจริงแล้วผฮัลโหลเดี๋ช่วยช่วยช่วยเพื่อนดูได้ไหมครับช่วยช่วยดูนะครับดูข้างหน้าข้างหลังดูดูดีๆครับอันนี้แม่หนูค่ะช่วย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 แม่ดูได้ไหมครับช่วยช่วยช่วยนี่เดี๋ยวครับช่วยแม่ดูหน่อยครับช่วยช่วยดูหน่อยช่วยช่ยทุกอย่างใจวาหน่อยครับเพราะว่าคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นครับผม ไม่ทำเลยท่านหนึ่งตายนะครับจะช่วยแม่ดูหนครับฝั่งฝั่งดูฝั่งนี้หนะครับฝั่งดูฝั่งนี้หน่อยครับคุณลูกคุณลูกช่วยแม่ดูหน่อยครับเดี๋ยวคุณลูกดูฝั่งฝั่งหน้าเราก็ได้ครับเนี่ยอยู่ที่แผลไหนวะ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 แผลลึกวะแผลนั้นอหะแผลลึกวะแผลนั้นแหะไม่รู้อยู่ที่แผลไหนวะแผลไหนวะแผลลึกวะตรงนั้นแหะแผลวะแบบแบบเป็นไงแผลมีหนองวะช่วยช่วยคุณแม่ดูหน่อยครับน่าจะเป็นโชคส่วนหรือว่าแผลแผลต้งเปื่อยไม่รู้ครับดูเอาเลยครับผมโโอออออออ้้้้หเเเาาาีีีกกกแแแลลลววว โอ้เห็นไหมครับลองพี่ดูมันก็ไม่มีอะไรนะอะไรคุณลูกช่วยดูได้ไหมคุณลูกไม่เห็นช่วยแม่คุณแม่ดูเลยก็รู้จักเฮลิคอปเตอร์เหมือนกับช่วยดูระยะห่างคันได้ครับหนูใส่แว่นอะแล้วรถคุณเป็นอะไรไมนี่ยรถคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณลองดูคุณลองก้มรถดูคุณหน่อยอ้าวผมจะอ้าวผมจะจ่ายให้กันนะตัวอ้วเห้อวัวเออตายอาหารไอ้ทียอะเฮ้ยนี่มันหัวหน้าผมนะ รู้จักเดนเจเนอรัลอ่ะเดนเจเนอรัลว่ะรู้จักป่ะนายพลนายพลนายพลกาบอ่ะครับพี่เขาอยู่ต้านกันเนาะขอขอ้าวเลยครับขอข้าวได้ไหมอีกข้าวได้ไหมโอ้ตายยี่้อวิญญาลกหลอดด้วยดูดีมันตายแล้วยังตามไม่หลับหนึ่งหกเจ็ดรับหนึ่งหกเจ็ดนาสงสารเหลือเกินไดไม่ได้ตอนหลบอ้าวใช่เหรอเลือกอะไรนะไม่เป็นไรครับให้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับโอ้นาสงสารรถก็พังตุยก็ตุย โชีวิตคนเนาะแล้วพี่จะให้หนูทำไงคะชุบชุบสิครับชุบสิคุณลูกครับคุณลูกอ่ะคุณลูกอ่ะให้คุณลูกชุบสิเอาชุบมาแล้วพี่มีข้าวกินแล้วไม่มีครับไม่มีขอด้วยน,ะเนะเล่นการนอนเล่นกไร ยาไม่ปั๊มเอ๊ะร้องหาข้าวยาไม่พัมหนูว่าเรียกหมอมั้เอ่ะโอ้โหสุดยอดยาไม่เอาเน้นเหมาข้าวข้าวสวยอ่ะมึงอ่ะอันนี้ลูกเจ้าสวยเนี่ยมึงอ่ะนะธรรมธรรมาขอเได้ปะเรียกหมอดีกว่าเออของมันของมันเดิม หนูมมีคุณลาะต้องไปต่อค่ะอันนี้พี่จะให้หูรบผิดชอบอยังไงคะขอยายายาเจ้า,าแลยยาเกินยาเกินไปปั๊มไม่ได้เจ้าลียงเรียกหมอสิไอ้สันดาเรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้วแม่เอาแบบนี้ไหมครับ ผมว่ามันน่าจะพอใจแล้วแหละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับอัลบั้มหน้าขอแบบอัลบั้มหน้าขอเป็นเอ่อเน้นไปทางน่ารักน่ารักขี้ขูนะครับมันขอมาครับผมขอเป็นกระต่ายบันนี่ที่เธอโอ้โหสุดจริงนี่คเอาหน่วยคอมมาดอมมาเป็นหมอเนี่ยคุณหมอโอโหดูสภาพเลยใครไม่เอาได้ละกานมันเป็นหมอหน่วยคอมมโดมยังเป็นหมอเป็นอาหารหมดครับ

อะไรนะหมอ่่วยไงอะหมอชิดยาได้หมอชิดยาหมอชิดาก็ชอบอีกนะก็ชอบท่านั้นอีกนะไปขอทาขอไปหาเขาชอบปะชอบทานชอบครับผมแล้วมองลูกเขาแบบที่เพิ่งเด็กๆอยู่เลยลูกยังเด็กอยู่เลยลูกยังเด็กอยู่เลยเขาเพิ่เห็นภาพอะไรไปแล้วอะไรเขาก็ตรวจเช็คเครื่องล่างมึงก็ไปอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยเยี่ยงลายเฉยความรักไงยังไม่เหมาะสมพี่นะความรัมัคนตาบอดหรอ พาไปหาข้าวหน่อยข้าไม่มี